สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคน มื้อนี้เฮ็ดแนวกินเพิ่งเสร็จแล้ว เป็นเมนูป่นปลาค่ะ กะเป็นเมนูบ้านๆ ของบ้านเฮานะคะ เป็นคนที่มักกินแบบป่นปลา อาหารแบบบ้านๆ เฮาจั่งซี้ ใส่ปลาร้าไปจั่งซี้ <laughs> ว่าอยู่นี่จั่งใดก็บ่ลืมอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ก็สิอยากให้เบิ่งป่นปลา ป่นปลาฝีมือเจ้าของ กินกับไส้อั่ว แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินฝีมือเจ้าของ แซ่บคือเก่า <laughs> แล้วก็ขอรีวิวน้ำฝรั่งนิดนึง อันนี้มันออกรสชาติหอม หอมคือหมากอันฝรั่งขี้นกบ้านเฮา หอมแบบรสชาติคือแซ่บอะค่ะ กินแล้วติดใจเลย เคยซื้อมากินเทื่อนึงแล้วติดใจ เพราะว่ากลิ่นมัน กลิ่นออกแบบคือหมากสีดาบ้านเฮาเลย หมากฝรั่งขี้นกเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นฝรั่งขี้นกจั่งซี้ค่ะ สีสัน เพราะว่าช่วงนี้ต้องกินวิตามินซีหลายๆ เขาบอกว่าฝรั่งมันมีวิตามินซีแม่นบ่นี่ เขาบอกวิตามินซี ใส่ละกล่องไป วิตามินซีหลายก็เลยลองซื้อมากินเบิ่ง กินแล้วแซ่บนี่ค่ะ ออกมาแล้วมันเป็นสีนี้เลย คล้ายๆ แบบฝรั่งขี้นกบ้านเฮาที่เป็นไส้สีชมพูสีแดงซี้ กินมาแล้วติดใจเลย เลยซื้อมากินประจำเลยบัดนี้ แล้วช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่แบบอากาศเปลี่ยน เฮาก็ต้องกินวิตามินซีหลายๆ แก้กันหวัดไปเนาะค่ะ หอม โอเค ต่อไปขออนุญาตกินข้าวแล้วเด้อค่ะ บ่มักกินข้าวออกสื่อ เพราะว่าเวลากินข้าวแล้วรู้สึกว่าเจ้าของบ่งาม ค่ะ ตอนนี้อิ่มแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบื้องหลังวิธีทำป่นปลากันเนาะค่ะ เบื้องหลังของป่นปลาที่แสนแซ่บ ไปกันค่ะ ปีจักสองสามใบก็พอกินแล้ว พอได้ใส่ป่น อันนี้เป็นดอกแล้ว ผักชีหอมกระถางนี่เป็นดอกแล้ว ก็คือปลูกไว้ตรงระเบียง กระถางนี่ปลูกไว้ตรงระเบียง แล้วมันก็ผักชีหอมมันก็มักอากาศหนาว มันก็เลยยังรอดอยู่นะคะ มีดอกดาวเรือง มีดอกดาวเรืองปลูกถิ่มๆ ไว้ งามเสย ต่อไปมาเก็บหมากพริกกันค่ะ พริกกำลังแดงพอดีเลย อันนี้เป็นหมากพริกที่ปลูกใส่กระถางไว้ตอนหน้าร้อน ตั้งไว้ข้างนอกบ้านนะคะ พอดีมันหนาวมากก็เลยยกมาไว้ในบ้าน เอามาไว้ตรงห้องของลูกสาว เพราะว่าห้องของลูกสาวมันมี มันมีแดดส่อง นางกะจ่มเด้ เป็นหยังต้องเอามาไว้ห้องฉัน ก็เลยบอกว่า มันงามกะด้อ เห็นบ่นั่น บักพริกสีงามกะด้อ ประดับห้องเธอไปในตัว แต่ก็นางก็บ่ได้มาประจำหรอกค่ะ นางมา 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง เป็นลูกสาวติดมาจากสามี 2 อาทิตย์มาค้างนำเทื่อหนึ่ง เอาเด็ดไปพอกินให้มันติดต้นไว้จั่งซี้ล่ะ สีกำลังงามเลยบักพริก เดี๋ยวปีหน้าสิเก็บพันธุ์มันไว้ถ้าปลูกปีหน้านะ มันนั่นทนหนาวดีบักพริกพันธุ์นี่ อันนี้เป็นบักพริกจินดา ภาพบ่น่ารอด กำลังแรงแต่ว่าพันธุ์นี่สิเก็บไว้ปลูกปีหน้า เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเลย สีงามดี แล้วก็เผ็ดนำ เป็นพริกขี้หนูขาว พอหรือยัง เผ็ดพอหรือยัง โอเค น่าสิพอแล้ว โอเค บักพริกพอแล้ว ต่อไปเป็นไปจัดการป่นปลากันเลยจ้า
ค่ะ แล้วก็เตรียมนี่ค่ะ ปลาต้ม ต้มปลาต้มน้ำปลาร้าค่ะ เป็นปลาที่นี่เขาเอิ้นคาเฟนนะคะ ปลาคาเฟน ปลาคาเฟน คาเฟน เอามาต้มเนื้อปลามันสิออกเป็นหวาน เอามาป่นแซ่บคือกัน เคยลองแล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแซ่บคือกัน แต่ว่ามื้อนี้สิลองสิกินป่นปลา อยากกินป่นปลา โอเค เตรียมแกะปลากันเลยจ้ะ มันยังร้อนๆอยู่ เดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บนึง เตรียมแกะปลาใส่ครกนะคะ
นี่ค่ะ ปลาแกะออกแล้ว สีเป็นเนื้อ สีรสชาติมันสิออกคล้ายๆปลานิลเลย สีหวาน แต่ว่าก็สิระวังก้างนิดนึง เพราะว่าก้างมันหลายค่ะ ต้องระวังตอนแกะ ต้องเอาก้างออกดีๆ ฝรั่งเขามักเอามาทอด มักทอด ทอดก็มักค่ะ ทอดกรอบๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ว่าสามีก็กินเปล่าๆ บีบมะนาวใส่เป็นสิ กินบ่ได้หรอกค่ะ เลี่ยน ของเฮานี่ต้องเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกินแยกต่างหากเนาะ นะคะ พอปลาละเอียดแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำต้มปลาร้าใส่นิดนึง มักข้นมักจาง นี่สิมักไปประมาณพอดี น้ำปลาร้ามันก็นัวอยู่แล้ว ก็สิใส่ ก็สิบ่ปรุงอิหยังเพิ่ม เพราะว่าปลาร้ามันนัวอยู่แล้ว แต่ว่าขอหยดน้ำปลาใส่นิดนึง ซิมรส ขาดความนัว นี่ น้ำปลาเมกะเชฟอันนี้แบบอร่อยมาก แล้วก็ตามด้วยหอมที่เก็บมา หอมซอยเก็บมา แป๊บนึง แป๊บนึง แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ป่นปลา เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาป่นปลา นี่เลย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พร้อมกับทอดไส้กรอก แค่นี้ก็พอแล้ว ง่ายเลยค่ะ สำหรับชีวิตในต่างแดน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ แล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้า คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ